ขณะนี้ทีมข่าว Spring News นะครับสปริงแอโรอายกำลังจะบินขึ้นไปสำรวจความเสียหายด้านบนนะครับซึ่งขณะนี้ท่านผู้ชมดูน้ำครับ คนต้องนั่งเรือออกมาแล้วนะครับน้ำนั้นจะถึงระดับหน้าอกแล้วน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลานี้ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มองไกลๆด้านบนของภาพนะครับจะเป็นลักษณะรอยโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจุดสำคัญก็คือจะมีพื้นที่ชุมชนระยะห่างถึง7 กิโลเมตรกั้นอยู่ระหว่างนวนครแห่งนี้นะครับและมีทางรถไฟสายหลักซึ่งกั้นอยู่ตรงจุดนั้นด้วยซึ่งน้ำนั้นเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับขณะนี้ จะเห็นได้ว่ามุมที่เป็นถนนสายหลักนะครับวิ่งตรงไปยังทางรถไฟนั่นเองก็มีน้ำที่เชื่อมต่อกันหมดนะครับเราค่อยๆแพนกล้องไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับไปทางด้านขวาหันหน้าไปทางทิศเหนือครับจุดที่ท่านผู้ชมเห็นด้านซ้ายเล็กๆตรงนี้ครับนั่นคือแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นจุดอยู่ทางวัดพืชที่มีน้ำทะลักเข้ามาถึงแม้จะทำแนวกั้นดินถึง 4-5 ชั้นแล้วนะครับแต่น้ำก็ยังคงพุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องขณะที่เราบินอยู่นั้นจะเห็นได้ว่าน้ำนั้นแรงมากและวิ่งเข้าสู่ถนนสายหลักและวิ่งลงซ้ายและขวานะครับ นอกจากนี้ครับด้านขวามือท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพนั่นคือบ่อบำบัดน้ำเสียของนิคมแห่งนี้ครับซึ่งน้ำก็ทะลักเข้ามาทางจุดนั้นเช่นกัน และขณะนี้ก็พุ่งตรงมาบริเวณที่เป็นทางหลักคือถนนสายหลักของจุดนี้ครับ ซึ่งถนนสายหลักจุดนี้ตลอดทั้งวันที่ทีมข่าวของเราเข้ามานะครับน้ำขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วงเช้าที่บินสำรวจแล้วโดยรอบบริเวณของนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้น้ำแค่ระดับหน้าแข้งนะครับแต่ล่าสุดตอนเย็นปรากฏว่าน้ำนั้นขึ้นถึงระดับเกือบหน้าอกแล้วครับ แต่บางจุดนั้นก็ยังมีจุดโดยเฉพาะที่เป็นจุดที่น้ำทะลักเข้ามานั้นน้ำแรงและลึกถึงระดับหัวไหล่แล้วครับ เรียกว่า1.50 เมตรนั้นตอนนี้สูงเกินไปแล้วนะครับน้ำ ซึ่งในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นวันนี้นะครับทางด้านของทีมหน่วยกู้ภัยที่เข้ามาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของทหารหรือประชาชนที่ช่วยเหลือกันอยู่ก็คงต้องรีบออกครับ อีกภาพหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นนะครับสถานการณ์ตอนนี้นี่คือชุมชนที่เป็นประชาชนหรือชาวบ้านที่อยู่กันที่นี่ครับมีทั้งแฟลตทั้งอพาร์ตเมนต์นะครับเต็มไปหมดเลยซึ่งเป็นคนที่ทำงานในนิคมและคนที่มาเปิดหรือที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ด้วยปรากฏว่าทุกคนนั้นต้องใช้เรือแล้วก็ใช้กะละมังรวมไปถึงเดินกันออกมานะครับเพราะน้ำนั้นอยู่ระดับเอวและหน้าอกแล้ว เนื่องจากรถทหารที่วิ่งอยู่ด้านล่างนั้นไม่สามารถเข้าไปถึงบริเวณด้านในได้ครับ เพราะน้ำนั้นท่วมสูงดังนั้นทุกคนต้องเดินกันออกมาเพื่อที่จะมาขึ้นเรือซึ่งทีมข่าว Spring Arrow Eyes ของเรานั้นร่วมกับทีม Spring Thunderbolt เราก็เจาะเข้าไปเพื่อทยอยรับคนออกมาด้วยครับซึ่งจุดนี้เองท่านผู้ชมจะได้เห็นความวุ่นวายของคนนะครับที่อยู่บนถนนเส้นนี้ ปรากฏว่าคนนั้นพยายามที่จะทั้งเข้าและออกนะครับคนที่เข้ามาก็ห่วงทรัพย์สินหรือบ้านตัวเองส่วนคนที่ออกไปตอนนี้ก็ต้องสละแล้วครับเพราะน้ำนั้นท่วมขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือภาพมุมสูงที่เราบินเข้ามาแล้วทั้งช่วยคนทั้งทำข่าวเพื่อที่จะรายงานสถานการณ์และภาพรวมทั้งหมดซึ่งรวมกับทางด้านหน่วยงานของทหารนะครับที่จะประเมินสถานการณ์โดยหน่วยงานที่นี่ก็นำภาพของเราไปประเมินที่จะจัดการกับพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ของทั้งนิคมแห่งนี้ครับ ระวีตะวันธรงค์ทีมข่าว Spring แอร์โรอายส์รายงาน